งั้นความทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยมันไว้ไหม ถ้าเราปล่อยให้มันท่วมทบท่วมท้นจิตใจเรานะก็ทุกข์ไปอย่างนั้นแหละ ถ้าเราสู้ด้วยสติด้วยปัญญานะความทุกข์ก็เป็นของไม่เที่ยง เรื่องอะไรจะต้องไปจมอยู่ในความทุกข์ความทุกข์มันเป็นของไม่เที่ยง มันมาได้มันก็ไปได้นะ อยู่ที่ว่าเราวางใจถูกต้องไหม ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเรานะถ้าเรามองว่ามันเป็นของชั่วคราว เราจะไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอก เวลาไม่สบายเคยนึกไหมว่าไม่นานก็หาย ถ้าเจ็บป่วยนะคิดว่ามันจะหายนะ มันก็มีกำลังใจนะถ้าคิดว่าตายแน่ก็ตายเร็วเลย อยู่ที่ใจเรานะเข้มแข็งไว้ มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของชั่วคราวไว้ ความสุขในชีวิตเราก็ของชั่วคราวเพราะงั้นถ้าความสุขหายไปก็ไม่ต้องตกใจ ความทุกข์ในชีวิตเราก็เป็นของชั่วคราวนะ ถ้าความทุกข์มาก็ไม่ต้องตกใจเพราะมันชั่วคราว เนี่ยพยายามสอนตัวเองไปเรื่อยๆ